สวัสดีครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนครับวันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่สุดของเหตุการณ์ทางการเมืองในปีนี้ผมขอสองข้อครับข้อแรกก็คือในเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบกลายมาเป็นพรรคประชาชนครับ ที่บอกว่าเป็นที่สุดแห่งปีเพราะว่าพวกเราได้แสดงออกให้เห็นแล้วว่าประชาชนผู้ที่ต้องการสนับสนุนพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนยังคงสนับสนุนอย่างล้นหลามเราได้จำนวนสมาชิกพรรคประชาชนครบถึง หนึ่งแสน คนในขณะที่อดีตพรรคก้าวไกลต้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าที่จะได้จำนวนสมาชิกขนาดนี้ยอดบริจาคที่เข้ามาอย่างล้นหลามทำให้พวกเรามีกำลังจิตกำลังใจในการไปต่อ ส่วนเหตุการณ์ที่สองที่สุดการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่นายกเศรษฐาทวีสินถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาให้หลุดพ้นจากตำแหน่งนะครับจุดยืนของพรรคประชาชนก็คือเราไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาแบบนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระอาจจะใช้อำนาจนะครับจนเกินขอบเขตที่ไม่เป็นไปตามหลักสากลพวกเราพรรคประชาชนมีข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในการปรับตำแหน่งแห่งที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนะครับให้มีอำนาจที่อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม